สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา สิบนาฬิกานะครับมีความเห็นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเกี่ยวกับการถ่ายทอดสดของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับไปติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลุงกันเลยครับ
นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะคะยืนยันว่าการที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นนะคะได้กล่าวบนเวทีมวยนั้นเป็นเจตนาที่ดีแล้วก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวในฐานะประธานเปิดการแข่งขันมวยเทิดพระเกียรติที่มาเก๊าว่าเนื้อหาและกิจกรรมบนเวทีเป็นการมุ่งถวายการจงรักภักดีตามหน้าที่ของพสกนิกรชาวไทยที่พึงกระทำอย่างไรก็ตามเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวคงจะไม่มีผลกระทบต่อรัฐบาลเพราะหากพิจารณาโดยใจที่เปิดกว้างก็น่าจะเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็เนื้อหาสาระ ที่พันตำรวจโททักษิณได้กล่าวถึงและแสดงออกนั้นเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมที่มุ่งถวายความจงรักภักดี และถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าเป็นการจัดมวยเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีการกล่าวถวายพระพรด้วยในเวทีเดียวกัน ถวาย
ส่วนกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีสลายการชุมนุมที่ ดี เอส ไอ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้แกนนำนปชและมวลชนยังไม่มีการเคลื่อนไหวและขออย่าได้ไปเคลื่อนไหวในวันดังกล่าวเพราะฝ่ายตรงข้ามจะนำไปเป็นเงื่อนไขในการโจมตีนายณัฐวุฒิยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าจากการตรวจสอบการระบายข้าวจากสต็อกของรัฐบาลย้อนหลังไปสามปีพบความไม่ชอบมาพากลในการระบายข้าวของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาที่ดำเนินการโดยใช้กระดาษเพียงแผ่นเดียวไม่ได้มีการเปิดประมูลไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขผู้รับประมูลเป็นบริษัทเดียวกันทั้งหมดซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเอกสารแล้วก็จะยื่นให้ปปช.ทำการตรวจสอบต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนายณัฐวุฒิก็เห็นว่าทุกอย่างนั้นจะต้องเป็นไปตามความรอบคอบแล้วก็จะต้องสอบถามความเห็นของประชาชนด้วยค่ะคุณพงศ์เกษมคะ
ครับเกิดเหตุคนร้ายนะครับใช้อาวุธสงครามยิงถล่มร้านชาครับในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับเป็นเด็กหญิงอายุเพียงหนึ่งขวบ ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบร้านน้ำชาพื้นที่บ้านดามาบูเวะตำบลตันหยงลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสหลังเกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืนอาก้า เอช เค และ เอ็ม สิบหก ยิงถล่มขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากกำลังดื่มน้ำชาและรับประทานอาหารเช้าทำให้นายสบือรีเถาะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนนายฮามิซีเจโดและเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านบาดเจ็บอีกสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระแงะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ สหรัฐครับได้ระบุว่าจีนนะครับจะแซงหน้าขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ สำนัก ข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐ
Will remain unrivaled in its ability to orchestrate all aspects of power, including the military.
เปิดเผยการคาดการณ์แนวโน้มโลกจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระบุว่าจีนจะก้าวแซงหน้า
The analysts say the Japanese economy will gradually shrink
สหรัฐขึ้นมามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ เป็นอันดับหนึ่งของ โลก ก่อนที่จะถึงปี
as the population ages
สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ แต่สหรัฐจะยังคงเป็นประเทศที่มี
and the labor force contracts.
อิทธิพลโดยรวมต่อ
But they say Japan will retain fourth place in terms of overall power,
โลกมากที่สุด รายงานยังระบุด้วยนะครับ ว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่น
trailing only the U S, China, and India.
จะ ค่อยๆหดตัวลงเนื่องจากจะมีประชากรวัย เกษียณเพิ่มมาก
The council experts say Asian countries such as India and Indonesia are likely to boost their military power,
ขึ้น ขณะที่ ประชากรวัยแรงงาน กลับลดจำนวนลง อย่างรวดเร็วแต่ญี่ปุ่นจะยัง รักษาตำแหน่งอันดับ สี่ของโลกเอาไว้
but they warn of an arms race in Asia
ได้ ในแง่ของการเป็นชาติ มหาอำนาจโดยรวมด้านต่างๆ
if the U S scales back its military commitment in the region.
รองจากสหรัฐจีน และอินเดีย ส่วน ประเทศอื่นๆในเอเชีย
They say some nations may begin developing nuclear weapons in twenty thirty.
อย่างอินเดียและ อินโดนีเซีย จะมีการพัฒนาด้านการทหารมากขึ้น
But the council's analysts say the U S will remain unrivaled in its ability to orchestrate all aspects.
เนื่องจากเอเชียจะกลายเป็นภูมิภาคที่เป็นมหาอำนาจทาง เศรษฐกิจของโลกครับ กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สวัสดีครับ